สวัสดีครับนี่ก็เป็นคลิปที่2นะครับคลิปนี้ ผมจะนำเรียนเสนอที่ดินนะครับ1ไร่3งานกับอีก20กว่าตารางวานะครับ ที่ดินผืนนี้ติดถนนลาดยางนะครับมีไฟฟ้านะครับมีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับ สังเกตดูว่าจะเป็นทิวคันนานะครับทิวคันนาเพื่อนบ้านมีเห็นไหมนี่คือเพื่อนบ้านมีเห็นไหมครับ เนี่ยติดถนนลาดยางอย่างนี้ครับ ทิวคันนาเนี่ยจะเป็นบอกถึงอาณาเขตนะครับ1ไร่3งานก็นู่นแหละครับยาวไปถึงนู่นแหละครับนะ ไร่3งานถือว่าเยอะนะพี่น้องนะ เนี่ยใครมองหาที่ดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับดงขี้เหล็กนะครับตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแปลงนี้เลยครับผมอยากนำเสนอนะครับ เพียงได้คุณเปิดใจมาดูหน่อยนะครับคุณจะได้ที่ดีราคาถูกนะครับแล้วก็เป็นที่ที่มีอนาคตนะครับ เพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำเลที่ตั้ง รูปที่ดินหรือว่าสถานที่นะครับ เนี่ยไม่เปลี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเห็นไหมมีเพื่อนบ้านนะครับหลังจากป่านี้ไปก็เป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วนะครับทางเข้าออกก็เป็นถนนลาดยางนะครับถึงหน้าที่เลยมีไฟฟ้านะครับทุกอย่างพร้อมทุกอย่างครับเหลืออย่างเดียวเหลือคนซื้อนะถ้าพี่สนใจนะครับติดต่อมาเลยครับปรีชาสังหาครับ อำเภอเมืองนะครับตำบลดงขี้เหล็กจังหวัดปราจีนบุรีนะครับห่างจากโรบินสันมาประมาณสัก5 นาทีนะครับ5 นาทีถึงเลย5 นาทีถึงโรบินสันนะโรบินสันปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็รู้แล้วกันโรบินสันแล้วก็โฮมโปร ตลาด ทุกอย่างพร้อมเลยเพื่อนบ้านมีก็เยอะแยะด้วยนะ แถวนี้นะครับเนี่ยเขาปลูกมีต้นไม้มีมะม่วงปลูกของปลูกอะไรได้สบายเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องดินนะครับนี่เป็นถนนลาดยางนะครับเนี่ยถนนลาดยางเข้าไปในหมู่บ้าน เนี่ย โอ้โหสวยครับพี่น้องนะ เนี่ยอยากให้ท่านมาลองสัมผัสครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับที่ผมได้มาสัมผัสหน้าที่ดินนะครับไม่ใช่ว่าดูแต่ในรูปนะผมอยากให้คุณมาสัมผัสจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพูดอวยนะแปลงนี้ถือว่าราคาถูกนะสำหรับตำบลดงขี้เหล็กนะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี1ไร่3งานกว่าๆเกือบ2ไร่พี่น้อง 750,000 บาทเหมาแปลงนะไม่ใช่ไร่ละนะเหมาแปลงเลย 750,000 บาทนะนี่ก็เพื่อนบ้านเนี้ยเห็นไหม มีหม้อไฟนะ ไหนอ่ะนั่นน่ะมีหม้อไฟอยู่เห็นไหมครับนี่ก็เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห ครับ ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ดินผืนนี้ผมว่าไม่นานครับผมดูจากประสบการณ์การขายของผมแล้วนะผมว่าที่ดินผืนนี้นะ บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะโอเค ปรีชาสังหาและทีมงานขายที่ดูที่ .com ครับ ของดีราคาถูกอีกแล้วครับท่านสวัสดีครับ